อาการเจ็บหน้าอกสัญญาณอันตรายของโรคร้ายหลายโรค อาการเจ็บหน้าอกเป็นสิ่งที่ไม่ควรเพิกเฉยด้วยประการทั้งปวงนะคะ หลายคนมักคิดว่าอาการเจ็บหน้าอกเป็นอาการของโรคหัวใจ แต่อาการนี้อาจบ่งชี้ถึงอาการโรคอื่นๆที่รุนแรงและอันตรายต่อชีวิตได้ อย่างเช่นโรคเกี่ยวกับปอด หลอดอาหารซี่โครง เส้นประสาท ล้วนนำไปสู่อาการเจ็บหน้าอกได้อาการเจ็บหน้าอกคืออะไรเรามาดูกันค่ะ อาการเจ็บหน้าอกอาจจะเกิดขึ้นได้บริเวณตั้งแต่ลำคอ เรื่อยไปจนถึงหน้าท้องส่วนบน ขึ้นอยู่กับสาเหตุของอาการ ความรุนแรงของอาการเจ็บหน้าอกมีหลายระดับ คุณอาจจะรู้สึกเจ็บแป๊บๆ ปวดตื้อๆ แสบร้อน ปวดหรือเจ็บเหมือนถูกแทง นอกจากนี้คุณอาจจะมีความรู้สึกแน่นหน้าอก หรือมีความรู้สึกเหมือนถูกบีบที่กลางอก ควรเข้าพบแพทย์นะคะหากเกิดอาการเจ็บหน้าอกที่ไม่สามารถอธิบายได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งหากเกิดอาการเฉียบพลัน แม้จะใช้ยาระงับอาการหรือปรับพฤติกรรมแล้วก็ตาม ในกรณีที่อาการเจ็บหน้าอกเกิดร่วมกับอาการอื่นๆดังต่อไปนี้ ควรรีบแจ้งเหตุฉุกเฉินทันทีนะคะ เกิดอาการแน่นหน้าอกหรือรู้สึกเหมือนถูกบีบบริเวณใต้กระดูกหน้าอก เกิดปัญหาที่กราม แขนข้างซ้ายหรือหลังจากอาการเจ็บหน้าอกเกิดอาการเจ็บแป๊บที่หน้าอกพร้อมกับหายใจถี่โดยเฉพาะอย่างยิ่งหลังจากไม่ได้เคลื่อนไหวเป็นระยะเวลานานนะคะ เจ็บหน้าอกพร้อมกับอาการคลื่นไส้ อัตราการเต้นของหัวใจเร็วขึ้นหรือหายใจถี่ มึนงง หน้าซีด เหงื่อออกมากผิดปกติ ความดันโลหิตสูงขั้นรุนแรงหรืออัตราการเต้นหัวใจต่ำ สาเหตุของการเจ็บหน้าอกนะคะ ก็จะมีโรคหัวใจ โรคที่เกี่ยวกับหัวใจหลายโรคเป็นสาเหตุที่พบกันบ่อยของอาการเจ็บหน้าอกนะคะ โรคหลอดเลือดหัวใจสามารถทำให้เกิดอาการเจ็บหน้าอกแบบปวดเค้น อาการเจ็บหน้าอกประเภทนี้ ซึ่งเกิดขึ้นเมื่อหัวใจได้รับเลือดไม่เพียงพอ อาจจะกระจายไปสู่การเจ็บแขน ไหล่ กราม หรือหลังได้ ผู้ที่เป็นโรคหลอดเลือดหัวใจมีความเสี่ยงสูงที่จะเกิดอาการหัวใจวายเมื่ออายุมากขึ้น นอกจากนี้อาการกล้ามเนื้อหัวใจตายเหตุขาดเลือด ก็เป็นอีกหนึ่งสาเหตุของการเกิดอาการเจ็บหน้าอก แต่อาการจะรุนแรงกว่าอาการที่เกิดจากอาการปวดเค้นหัวใจ เนื่องจากการเจ็บเค้นมักเกิดขึ้นบริเวณตรงกลางหรือด้านซ้ายของหน้าอก และไม่ทุเลาลง แม้จะนอนพักก็ตาม โรคเกี่ยวกับหัวใจอื่นๆที่ทำให้เกิดอาการเจ็บหน้าอกได้ ได้แก่ กล้ามเนื้อหัวใจอักเสบ ภาวะเยื่อหุ้มหัวใจอักเสบ โรคกล้ามเนื้อหัวใจโต ลิ้นหัวใจยาว และหลอดเลือดหัวใจฉีก และต่อมาคือโรคปอดนะคะ อาการเจ็บหน้าอกหลายอย่างอาจเกิดจากปัญหาเกี่ยวกับปอด ผู้ป่วยเยื่อหุ้มปอดอักเสบ หรือมีอาการอักเสบเกิดขึ้นบริเวณเยื่อหุ้มปอดและหน้าอก จะรู้สึกเจ็บแป๊บขณะหายใจ ไอ หรือจาม โรคทางปอดอีกชนิดหนึ่งที่ทำให้เกิดอาการเจ็บหน้าอกคือ โรคปอดบวม หรือฝีในปอด การติดเชื้อปอดเหล่านี้ทำให้เกิดอาการเจ็บหน้าอกที่แตกต่างกันออกไปอย่างเช่น เจ็บปวดแบบลึกๆ หรือทำให้เกิดอาการเยื่อหุ้มปอดอักเสบ โรคทางปอดอื่นๆที่ทำให้เกิดอาการเจ็บหน้าอกได้แก่ โรคลิ่มเลือดอุดกั้นในหลอดเลือดปอด ภาวะปอดรั่ว ภาวะความดันหลอดเลือดแดงปอดสูง และหอบหืด และต่อมาคือโรคเกี่ยวกับกระดูก กล้ามเนื้อ และประสาท อาการเจ็บที่เกิดขึ้นกับกล้ามเนื้อและกระดูกบริเวณหน้าอก อาจมีสาเหตุมาจากการออกกำลังกายที่หักโหมมากเกินไป หรือจากการหกล้ม อุบัติเหตุที่ทำให้เกิดการบาดเจ็บที่หน้าอก การปวดบริเวณข้อต่อกระดูกหน้าอก เจ็บซี่โครงกล้ามเนื้อฉีกขาด และโรคงูสวัด ปัญหาที่นำไปสู่อาการเจ็บหน้าอกได้ และต่อมาคือโรคระบบทางเดินอาหาร ภาวะไหลย้อนกลับของกรดในกระเพาะอาหาร เป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดอาการแสบร้อนกลางอกหรือภายในลำคอ ที่รู้จักกันดีในชื่อกรดไหลย้อน ระบบทางเดินอาหารอื่นๆที่ทำให้ผู้ป่วยมีอาการแสบร้อนกลางอก ก็คืออาการกลืนอาหารลำบาก ภาวะหลอดอาหารมีความไวเกินต่อสิ่งกระตุ้น หลอดอาหารทะลุหรือลำไส้ทะลุ แผลในทางเดินอาหาร โรคไส้เลื่อนกระบังลม และโรคเกี่ยวกับถุงน้ำดี นอกจากนี้กลุ่มอาการที่ควรรู้ เพราะมักพบร่วมกับหัวใจขาดเลือดคือ อาการหัวใจล้มเหลว ซึ่งเป็นจุดหมายปลายทางของภาวะกล้ามเนื้อหัวใจตาย เมื่อเรารักษาไม่ทัน จะทำให้หัวใจที่เปรียบเสมือนปั๊มน้ำของร่างกาย บีบตัวได้ไม่ดี โดยจะมีอาการดังต่อไปนี้ เหนื่อยง่ายเวลาออกแรง ทำงานไม่ไหว หายใจไม่ทัน จากเดิมที่เคยทำได้ หรือบางรายอาจหน้ามืดใจสั่นได้ อาการของน้ำท่วมปอดได้แก่ นอนหลับไปแล้วลุกตื่นมาตอนกลางคืน เพราะรู้สึกหอบเหนื่อย หายใจไม่ทัน แต่จะดีขึ้นเมื่อได้ลุกขึ้นเดิน หรือในรายที่มากอาจจะนอนราบไม่ได้ ต้องนอนหัวสูงใช้หมอนหลายใบ หรือสุดท้ายต้องนั่งหลับแทนการนอน วิธีการตรวจโรคหัวใจวิธีที่ดีที่สุดคือ การเข้ารับการตรวจสุขภาพหัวใจจากแพทย์ผู้เชี่ยวชาญ ซึ่งจะมีวิธีการและเครื่องมือวินิจฉัยที่แม่นยำ เพื่อการวินิจฉัยความเสี่ยงของโรคที่เที่ยงตรง โดยแบ่งออกเป็นการตรวจเบื้องต้น การซักประวัติอย่างละเอียด ถึงอาการเจ็บป่วยที่อาจเกี่ยวข้องกับโรคหัวใจ การสังเกตอาการและแจ้งประวัติที่ถูกต้องชัดเจน จะมีส่วนช่วยในการวินิจฉัยโรคที่แม่นยำยิ่งขึ้น ตรวจร่างกายเบื้องต้นด้วยการสังเกต ดู ฟัง คลำ เคาะ และการตรวจทางห้องปฏิบัติการ คือการตรวจเลือดหรือสารคัดหลั่งใดๆ เพื่อประเมินสุขภาพ ยืนยันการวินิจฉัยโรค หรือติดตามการรักษาการตรวจ นอกจากนี้เราสามารถติดกราฟไฟฟ้าหัวใจให้กับผู้ป่วยขณะที่ออกกำลังกาย โดยการวิ่งสายพานหรือปั่นจักรยาน เพื่อสืบค้นโรคหลอดเลือดหัวใจตีบเบื้องต้นได้ เรียกว่าการตรวจคลื่นไฟฟ้าหัวใจขณะออกกำลังกาย และในโรงพยาบาลบางแห่งมีเทคโนโลยีที่สามารถวัดปริมาณออกซิเจนและคาร์บอนไดออกไซด์ระหว่างการออกกำลังกายควบคู่ไปกับการติดกราฟไฟฟ้าหัวใจ ถ้าไม่มีอาการจำเป็นต้องตรวจสุขภาพหัวใจหรือไม่ ไม่ว่าคุณจะมีอาการที่กล่าวมาข้างต้นหรือไม่ ก็ควรตรวจสุขภาพของหัวใจเป็นประจำ เพราะโรคหัวใจบางชนิดสามารถป้องกันได้ นอกจากนี้โรคหัวใจบางประเภทไม่แสดงอาการ หรือมีอาการไม่ชัดเจน หากเราไม่ตรวจทำให้เราไม่รู้ถึงโรคที่เป็นอยู่ และกว่าจะรู้ก็อาจจะสายไปแล้ว ทั้งนี้ทั้งนั้น การตรวจแบบต่างๆ ก็ขึ้นอยู่กับอาการของผู้ป่วยว่าสงสัยภาวะใด นอกจากนี้ยังใช้พยากรณ์โรคได้อีกด้วย การไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ
ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม รับฟัง และพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะคะ สวัสดีค่ะ